ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็เยี่ยมชมบูธกันก่อนนะครับผม ระหว่าง
รอยพระราชปณิธานไปสู่ความผาสุกแก่ประชาชนและประเทศชาติกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเกษตรกร จิตอาสาและโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการปฏิบัติพระราชกรณีย
คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่
ก็สามารถให้บริการใช้บริการบูธทางคลินิกเกษตรเคลื่อนที่วันนี้เรามีข้าวเลี้ยงด้วยนะครับผมเรามีข้าวเลี้ยงด้วย
203 บาท รอก่อนด้านนี้นะคะ ใครถือคิวลำดับที่1 ถึง 10มา
ใช้จริงเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครใช้ แล้วมี
ครับถอยหลังเลยครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่โรงเรียนจีนสุขแสงนะคะในการให้ความอนุเคราะห์เครื่องขยายเสียงเพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ในงานครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ขอขอบคุณโรงเรียนหนองยาไซวิทยานะคะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะอย่าง Smart Farmer ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะคะมาออก
นะครับทางสจมาดานะครับก็กำลังกล้านะครับ20นะครับ อุทยานผักพื้นบ้านเฉลิมพระเกียรติดงสว่างนะครับมาให้ความรู้และผักพื้นบ้านนะครับพร้อมกับอินทรีย์ความมั่นคงทางอาหารนะครับบริษัทไทยกรีนโคจำกัดนะครับบริษัทคูโบต้าสารวิทยุ2009สุพรรณบุรีนะครับ